อุ๊ย ดีเจเพชรจ้า พาสาวออกเดทคนนี้น่าคุ้นชาวเน็ตเห็นแล้วอ๋อ หลังจากที่ลดสถานะแม่ของลูกและกลับมาเป็นหนุ่มโสดพักใหญ่ตอนนี้ ดีเจเพชรจ้าวิเชียร ก็กำลังกลับมาหัวใจสีชมพูอีกครั้ง ซึ่งเจ้าตัวยอมรับว่ากำลังศึกษาดูใจกับสาวนอกวงการ อายุห่างกัน ยี่สิบ กว่าปี ล่าสุดในอินสตาแกรมดีเจเพชรจาก็มีการแชร์คลิปนั่งข้างสาวสวยคนหนึ่ง พร้อมแคปชั่นว่า พาสาวมาเดท ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งสาวคนนั้นไม่ใช่ใครที่ไหนน้องบิวหรือกิ่งบิวพี่เลี้ยงคนดังของน้องไทก้า ลูกชายสุดรักของเพชรจ้านั่นเองซึ่งลาออกไปเปิดธุรกิจส่วนตัว หลังทำหน้าที่พี่เลี้ยงให้กับน้องไทก้ามานานกว่าสองปีแต่ทุกคนก็ยังรักยังผูกพันกันเสมอ เพราะหากใครติดตามนิวเคลียร์และเพชรจ้าก็ได้เห็นและรู้จักกิ่งบิวเรียกว่ามีไทก้า ตรงไหนก็ต้องเห็นกิ่งบิวคอยดูแลอยู่ไม่ห่าง